หลังจากที่คุณไอซ์รักชนกเนี่ยนะครับสสพรรคพลังพรรคประชาชน <laughs> นะครับ ได้พูดถึงคุณกันจอมพลังอย่างชนิดที่เรียกว่าแบบทิ่มกลางดวงใจเลยว่าเนี่ยดิฉันสงสัยว่า คุณกันจอมพลังเนี่ยนะครับไปถ่ายรูปคู่กับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย นะครับซึ่ง คนเขาก็สงสัยว่าผู้กองธรรมนัสแกมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมีสีดำสีเทาหรือแกก็ว่าของแกไปจริงเท็จผมไม่ยืนยัน นะครับแต่คุณไอซ์รัชนกกำลังชี้ให้สังคมเห็นว่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยเป็นคนไม่ดี เป็นคนที่มีประวัตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับธุรกิจนะฮะบางอย่างนะครับแล้วก็มีการถูกควบคุมตัวนะที่รัฐนิวเซาท์เวลส์แล้วกลับมาก็มามีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกรัฐมนตรี นะครับคือพูดง่ายๆว่าพฤติกรรมต่างๆมันไม่เหมาะสมกับการเป็นรัฐมนตรี แล้วเผอิญคุณกันจอมพลังดันไปถ่ายรูปคู่กับอะไรครับคู่กับผู้กองธรรมนัสแล้วผู้กองธรรมนัสก็ดันขึ้นไปบนเวทีแต่งงาน ไปบอกว่าใครรังแกกันก็เหมือนกับรังแกผมก็เป็นจุดหนึ่งที่คุณไอซ์รัชนกเนี่ยก็หยิบมาโจมตีหยิบมาพูดถึงนะครับว่าเนี่ยคุณไปถ่ายรูปกับเขาว่าถ้าคุณไม่เหมือนกับเขาคุณจะไปถ่ายรูปกับเขาได้ยังไงอะไรแบบไหนนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะ ล่าสุดเลยเนี่ยวันนี้เลยสักครู่นี้เลยเนี่ยนะครับ นะฮะคุณเต้อาชีวะเนี่ยได้ออกมาทำคลิปสอบถามไปยังคุณไอซ์รัชนกนะครับเขาเรียกว่างานคือช่วงนี้ต้องเป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่า first time special for you ของคุณไอซ์เขาเลยนะครับทุกอย่างไหลลงไปที่คุณไอซ์หมดเลยผมก็เห็นใจแกนะบางทีแกคุณไอซ์แกเล่นอะไรก็ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังนะครับแกก็เอามันเขาไว้นะฮะว่า นะสุดท้ายมันมีภาพถ่ายของคุณไอซ์รัชนกศรีนอกสสพรรคประชาชนเนี่ยดันทะลึ่งไปถ่ายรูปคู่กับใครครับพี่น้องฮะเจ้าพ่อเว็บการพนัน คุณไอซ์ไปถ่ายรูปคู่กันยืนยิ้มฟันขาวเลย นะครับและไอ้เจ้าพ่อเว็บการพนันคนนี้ตามข่าวที่คุณเต้อาชีวะได้ระบุไว้เสือกใส่เสื้อพรรคประชาชนไอ้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเลยนั่นนะ <laughs> นะฮะมันก็เป็นความก็เรียกว่างานมันก็บรรเจิดไงพองานมันบรรเจิดทีนี้คุณไอซ์จะต้องตอบสังคมแล้วคุณไอซ์จะเงียบไม่ได้นะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำให้พรรคประชาชนได้รับความเสียหายค่อนข้างจะแรงเลยนะเพราะว่านโยบายการปราบเว็บการพนันเนี่ยตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยเนี่ยแล้วคุณไอซ์ดันไปมีภาพในอดีตไปถ่ายรูปจะเชื่อผมเถอะครับเดี๋ยวคุณไอซ์ก็ออกมาบอกว่าอ๋อตอนที่ไปถ่ายดิฉันไม่รู้ว่าเขาทำงานอะไร นะครับมันเป็นรูปเก่าเป็นรูปในอดีตมันก็จะไปเข้าล็อกกับที่คุณไอซ์ไปถามถึงคุณกันจอมพลังว่า ไอ้รูปเอ้ยไอ้คลิปเอ้ยที่คุณเอาไปเล่นคุณกันจอมพลังมันก็เป็นรูปในอดีตทั้งนั้นเหมือนกันนะมันก็อีหลอบเดียวกันนะมีเท้งไม่มีเทาทีนี้แม่งดำเลยหรือเปล่า เจ้าพ่อการพนันนี่ดำเลยนะฮะไม่ใช่เทานะดำเลยอะแล้วไอซ์จะว่ายังไง นะครับสิ่งที่คุณไอซ์กำลังหยิบขึ้นมาเล่นวันนี้เนี่ยมันไหลงานมันไหลเข้าคุณไอซ์ตลอดเลยนะผมว่าเบาได้ก็เบานะและที่สำคัญเนี่ยลุงสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยแกก็โอ้โหจั่วคุณไอซ์นี่ก็ยับเหมือนกันบอกไอซ์มึงล้างคุกเนี่ยเขาล้างคุกรอมึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยซ้อมไปซ้อมติดคุกอะไรเงี้ยคือลุงสนธิแกก็เล่นแรงนะแกก็พูดหนักเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็คือ ทุกการกระทำมันมีราคาที่ต้องจ่ายคุณไอซ์เล่นของใหญ่มันก็ต้องโดนของแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่จบแค่วันนี้มันจะไม่จบแค่รูปนี้ผมเชื่อว่ามันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณไอซ์ไปอย่างเช่นคุณไอซ์ไปยืนถือป้าย ไปยืนถือป้ายแล้วก็นะครับขีดกากบาท112ก็คือยกเลิก112แล้วตอนหลังว่าสังคมมันก็มีกระแสตีกลับไงพอสังคมมันกระแสตีกลับก็บอกอ๋อเราเปลี่ยนจากคำว่ายกเลิกเป็นอะไรครับเป็นแก้ไข112อะไรแบบนี้คือพวกคุณหนีไม่พ้นวงจรพวกนี้ไงวันนี้สิ่งที่พวกคุณไปทำกับคนอื่นเขาไว้วันนี้มันไหลไปถึงคุณแล้วมันไหลเข้าไปหาคุณแล้วนะครับก็เหมือนกับบิ๊กโจ๊กอะ บิ๊กโจ๊กตอนแรกก็เรียกว่าพี่ต่อพี่ต่อตอนที่คุณไปดูบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาเรียกไอ้ต่อเลยอะ <laughs> นะครับบิ๊กโจ๊กแม่งก็โอ้โหเจอสภาวะกรรมมาก็เหนื่อยชิบหายเลยนะ ล่าสุดหลังจากที่เขามีการฟันไปแล้วว่าบิ๊กต่อเนี่ยนะครับไปรับเงินการพนันรับเงินยาเสพติดอันนี้ตามข่าวนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองตามข่าว บิ๊กโจ๊กแฉชิบหายเลยนะครับแต่ก่อนเรียกพี่ต่อผมเคยคุยกับพี่ต่อเขาแล้วว่าพี่ไหนๆพี่ก็ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแล้วผมเป็นเบอร์รองเราควรจะอโหสิกรรมกันนะ พี่ต่อแกบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรเรารักกันเรารักกันเผลอแป๊บเดียวพี่ต่อแม่งเล่นกูซะออกจากราชการเลย แล้วตอนหลังมาแกก็ให้สัมภาษณ์แกก็เรียกไอ้ต่อ <laughs> นี่แหละครับเอาก็ฝากไว้นะครับตั้งคำถามถึงคุณไอรัชนกนะครับว่าตกลงที่คุณไปถ่ายรูปกับเขาเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่าเขาคือเจ้าพ่อเว็บการพนัน นะครับก็ออกมาตอบสังคมหน่อยเผื่อนะครับเผื่อพวก voter ของคุณเขาจะได้สบายใจนะครับเผื่อคนฟังคนอื่นเขาจะได้รับรู้ด้วยว่าอ๋อ ที่เราไปถ่ายรูปอะเราไม่ได้รู้จักกันหรอกเขาเรียกให้ไปถ่ายเราก็ไปถ่ายถ้าจะแก้ตัวอย่างนั้นก็ได้นะก็จะรับฟังนะเดี๋ยวยังไงไปดูคุณเต้อาชีวะเขาเปิดเอานะครับสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> เรียกไอ้ต่อเฉยเลยอะ
ไอ้รัชนกถ่ายรูปคู่นะครับเจ้าพ่อเว็บพนันโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย โอ้โหนี่เกลียดเกลือกินด่างนี่หว่าเต้าไม่สนิทถ่ายรูปคู่ได้ไง รู้จักหรือเปล่าคนเนี้ยลองดูดิลองดูลองดูอ่านอ่านอ่าน เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่จริงๆ
ผมแค่อยากรู้ ฮ่าฮ่าฮ่าทั้งนี้ครับเต้อาชีวะเผยว่ามีคนได้ส่งข้อมูลนี้มาให้ ซึ่งเป็นภาพที่ไอซ์รักชนกศรีนอกสสพรรคประชาชนครับได้ออกมาโพสต์ไว้ว่าไม่ควรตัดสินแค่รูปถ่าย เคยสนิทกับเจ้าพ่อเว็บพนันออนไลน์ แต่เต้ได้ถามว่าถ่ายรูปกับใครสนิทกันไหมจะเป็นเหมือนกับเขาไหมเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่จริงๆไอซ์รักชนกถ่ายรูปคู่กับเจ้าพ่อเว็บพนันออนไลน์ เกลียดเกลือกินด่างเกลียดเขาแต่ทำมาก่อนหมดเลย ยังไงตกลงจะปราบเทาไหม ยังไงก็ฝากไอซ์รักชนก ช่วยปราบพวกเว็บพนันออนไลน์ที ฝากถึงหัวหน้าเท้งด้วย มีเท้งไม่มีเทา มีส้มไม่มีเทา ฝากไว้ให้คิด
สวัสดีครับผมเต้อาชีวะกลุ่มไทยไม่ทนนะครับ เพื่อนๆมีคนเขาส่งข้อมูลนี้มาไม่รู้เพื่อนเคยเห็นหรือยังเพื่อนลองดูดิเพื่อนลองดูดิ